เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเริ่มต้นปีมาก็เดินหน้าศาสตร์ความสุขนะคะให้กับแฟนคลับสายยูริอย่างต่อเนื่องกันไปเลยในตอนนี้สำหรับพี่หลิงหลิงควองนะคะแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสของเรานี่แหละค่ะโดยล่าสุดนี้นะคะสองสาวของเราก็ควงคู่นะคะไปพบเจอกับแฟนคลับนะคะแฟนอินเตอร์ที่ต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมค่ะพร้อมกับนะคะมีโมเมนต์สุดฟินโมเมนต์ความหวานนะคะรวมถึงความน่ารักน่ารักต่างๆที่สองสาวของเรานะคะไปมอบให้กับแฟนอินเตอร์ค่ะซึ่งก็มีนะคะแฟนๆค่ะแฟนคลับแฟนดอมชาวไทยนี่แหละคุณผู้ชมค่ะได้นำช็อตนะคะแต่ละช็อตของพี่หลิงหลิงควองค่ะกับน้องออมกรณ์นภัสนะคะมาโพสต์ลงในช่องทางโซเชียลซึ่งนี้นะคะก็คือโมเมนต์ที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลยค่ะพวกเธอค่ะโมเมนต์นี้เองเนี่ยก็คือว่านี่แหละพี่หลิงหลิงของเรานะคะช็อตนี้เองก็คือนะคะดูท่าทีแล้วเนี่ยน่าจะหึงน้องออมกรณ์นภัสงานนะคะเพราะว่าช็อตนี้นะคะพิธีกรเนี่ยก็พูดขึ้นมาบอกนะคะว่าเขาถามว่าน้องออมอร่อยไหมน้องออมของเรานะคะก็บอกว่าน้องออมอร่อยไหมอร่อยมากคุณผู้ชมนี่นี่พวกเธอช็อตนี้ช็อตนี้เลยนะคะพี่หลิงหลิงของเราค่ะถึงกับชี้หน้าแล้วก็พูดขึ้นมานะคะตะเบ่งเสียงขึ้นมาเลยบอกว่าใครตอบอร่อยมากนะคะพี่หลิงคะใจเย็นๆก่อนนะคะเนี่ยสำหรับช็อตนี้นะคะซึ่งก็สร้างเสียงกรี๊ดนะคะจากแฟนๆได้อย่างล้นฮอกันไปเลยเมื่อได้ยินพี่หลิงหลิงของเราออกอาการนะคะหึงหรือว่าห่วงน้องออมกรณ์นภัสกันแบบนี้ยังไงเองดิฉันต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะคะสำหรับช็อตนี้เพราะต้องนำมาเผยแพร่นะคะให้แฟนคลับสายยูริอย่างเราๆได้ฟินไปพร้อมๆกันแต่ยังไงเดี๋ยวเราไปชมช็อตความน่ารักความฟินนี้ของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
Meme อะ a lot of meme อะ
เขาถามว่าน้องออมอร่อยไหม
น้องออมอร่อยไหม อร่อย ใครตอบอร่อยมาก 我好吃
你我我我哋教佢少少廣東話，คือภาษากวางตุ้งนะครับ我好吃。
โอ้โหคุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับช็อตเมื่อสักครู่นะคะพี่หลิงหลิงของเราหึงหรือว่าห่วงน้องออมกรณ์นภัสคะเนี่ยใครดูออกบ้างก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะแต่สำหรับดิฉันดูรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะหึงหรือว่าห่วงคนน้องกันแน่คะเนี่ยพี่หลิงหลิงคะสำหรับช็อตนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูที่ฝั่งคอมเมนต์นะคะจากแฟนๆกันบ้างคุณผู้ชมคะโดยแฟนๆนะคะก็เข้าไปแซวพี่หลิงของเรานะคะกับน้องออมบางคนเนี่ยก็บอกนะคะว่าเริ่มอาการอีกแล้วคุณควองนะคะหล่อเท่ต้องให้พี่หลิงตอบนะเอาแล้วมองแรงนะคะเฮียหลิงหล่อ มากๆน้องออมก็สวยค่ะแล้วก็มีอีกหลายตอนหลายคอมเมนต์คุณผู้ชมคะที่พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะคะแม่เรียกได้ว่าแต่ละคนนะคะเมื่อเห็นแต่ละช็อตนะคะของพี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสเองก็ไม่มีใครพลาดจริงๆพิมพ์แซวสองสาวของเรานะคะเข้ามากันอย่างมากมายและนี่นะคะโมเมนต์ที่ดิฉันนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกันเนี่ยก็คือเป็นโมเมนต์ที่สองสาวของเราเดินทางนะคะไปพบปะพบเจอกับแฟนคลับนะคะที่ต่างประเทศนั่นเองค่ะซึ่งงานนี้บอกเลยว่าถึงแม้ตัวนะคะจะอยู่ต่างประเทศแต่แฟนคลับชาวไทยอย่างเรานะคะก็ฟินกันได้ค่ะเมื่อเห็นแต่ละโมเมนต์ที่ส่งตรงจากต่างประเทศอ่ะคุณผู้ชมค่ะ